ปีห้าแปดทำสามนิติกรรมปีห้าเก้าแสนสิริก็ซื้อที่ดินแปลงเดิมนี้ในราคาใกล้เคียงกันเอาเงินไปชำระหนี้ให้บริษัทให้กู้คือบริษัทลูกแสนสิริ คือซื้อ แล้วพอพอซื้อขายก็เอาเงินบริษัทนอมินีที่คุณยุ้ยกล่าวหาเอาเงินไปใช้หนี้บริษัทออ่างที่เป็นบริษัทลูก คุณชูวิทย์ยังกล่าวหาต่อไปว่าและแสนสิริเอาไปจดจำนองใหม่กับแบงก์ไทยพาณิชย์ได้เงินกู้มา
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า ล้าน
แล้วไปเสนอขายหุ้นส่วน หนึ่งให้กับบริษัทบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทอสังหาเช่นเดียวกัน นี่เป็นข้อกล่าวหาและสุดท้ายเจก็ตั้งคำถาม ถามคนขายต้องรู้
ว่าวันที่เจรจาขายหุ้นขายที่คุยกับใคร
แล้วเมื่อวานนี้ในเวลาต่อมาเจ้าตัวก็ไปยื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านผู้ชม
ท่านรองผบตรค่ะ
รองผบตรที่สโมสรตำรวจ โดยระบุ ใช้สิทธิ์ในฐานะตัวเองเป็นผู้ถือหุ้นแสนสิริเพราะซื้อมามีหุ้นอยู่ สองหมื่น หุ้น
ใช่
เพราะฉะนั้น ตั้งข้อกล่าวหาให้ตำรวจสอบสวนว่า ผู้ถือหุ้นอย่างผมเนี่ยเสียหายเพราะผมมีหุ้นและเป็นลักษณะที่ไม่ตรงไปตรงมากับผู้ถือหุ้นหรือไม่ประการใดนี่ข้อกล่าวหา ทั้งเคสกรณี อี พี หนึ่งและ อี พี สอง กรณีนอมินีเนี่ยนะไป
อี พี หนึ่งก็คือเลี่ยงภาษีที่ดินอันนั้นเป็นที่ดินถนนสารสินนะคะแยกโอน สิบสอง คน สิบสอง วัน
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการตั้งนอมินีนี่แหละค่ะแม่บ้านปก